นะครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปต่อกันที่เรื่องของการหลอกลวงนะครับถ้าเกิดว่าย้อนไปก่อนหน้านี้หลายเดือนที่ผ่านมามีข่าวนะครับว่าอดีตผู้บริหารระดับผู้ว่าการของรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งเนี่ยถูกนักต้มตุ๋นนะครับอ้างว่าเป็นเป็นผู้ประกาศข่าวสาวคนหนึ่งซึ่งผู้ประกาศข่าวคนนี้
ค่ะ
มีตัวตนจริงแต่ว่าถูกแอบอ้างถูกใช้แบบลักษณะของเฟซอวตารนะครับแล้วก็หลอกล่อให้สนิทสนมกันแล้วก็มีการโหลดแอปเป็นการสอนเทรดหุ้นเทรดคริปโต
อืม
กว่าจะรู้ตัวนะครับเงินหายไปแล้วเนี่ยยี่สิบล้านบาทล่าสุดวันนี้ตำรวจไซเบอร์จับกุมหนึ่งในขบวนการได้แล้วนะครับคือถ้าเล่าเรื่องราวนี้นะครับต้องย้อนไปก่อนหน้านี้หลายเดือนที่ผ่านมานะครับตอนนั้นเนี่ยเป็นข่าวค่อนข้างดังทีเดียวนะครับเมื่อผู้เสียหายท่านหนึ่งเนี่ยคือท่านเนี่ยไปเล่น Facebook แล้วก็พบกับ Facebook อีก Facebook หนึ่งซึ่งเป็น Facebook อวตารนะครับแล้วก็ใช้รูปหญิงสาวซึ่งเป็นผู้ประกาศข่าวสาวของสำนักข่าวแห่งหนึ่งเนี่ยแล้วก็ผู้ประกาศคนนี้มีตัวตนด้วยนะครับแล้วก็ทำทีมาตีสนิทแล้วก็มีการพูดคุยมีการแชทคุยกันอย่างสนิทสนมเกิดความเชื่อใจหลังจากนั้นก็ขยับเรื่องความสัมพันธ์มาขอแลกไลน์แล้วก็มีการคุยกันต่อเนื่องจนสนิทใจกันมากขึ้นนะครับจากนั้นเนี่ยทางมิจฉาชีพกลุ่มนี้เนี่ยก็ชวน ทางท่านอดีตผู้ว่าการท่านนี้เนี่ยให้มาเล่นเหรียญคริปโตเคอเรนซีแล้วก็มีการสอนโหลดองโหลดแอปนะครับแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันซึ่งคาดว่าแอปตัวนี้น่าจะเป็นแอปที่ทางมิจฉาชีพเนี่ยทำขึ้นมานะครับโดยผู้เสียหายเนี่ยมีการโอนเงินไปแล้วสามสิบสามครั้งยี่สิบห้าบัญชีมูลค่าความเสียหายก็คือยี่สิบล้านบาทนะครับ ทีนี้พอมาถึงผู้เสียหายเนี่ยต้องการที่จะถอนเงินออกบางส่วนจากการลงทุนเนี่ยแต่ปรากฏว่าไม่สามารถถอนเงินได้ตอนนั้นเนี่ยผู้เสียหายบอกว่าเริ่มรู้ตัวแล้วว่าถูกหลอกนะครับแต่ว่ากว่าจะรู้เนี่ยก็หมดเงินไปแล้วเนี่ยยี่สิบล้านบาทนะครับซึ่งคดีนี้ทางพลตำรวจตรีชัดปันธการคล้ายคลึงท่านผู้บังคับการกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีท่านบอกนะครับว่าก็ทางเจ้าหน้าที่เร่งสืบสวนสอบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดแล้วก็สามารถจับกุมได้หนึ่งในขบวนการนะครับคือนางสาวกัญญณัฐทองจำรัดอายุยี่สิบสามปีตามหมายจับของศาลอาญาในหลายข้อกล่าวหานะครับข้อหาหลักๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของฉ้อโกงร่วมกันฉ้อโกงมีพรบคอมแล้วก็มีเรื่องของบัญชีม้าด้วยนะครับ
คือส่วนใหญ่อาชญากรรมมันจะเกิดจาก Facebook ไปปลอมหน้าตาดีเป็นน้องกวางเนชั่นเสร็จแล้ว นะครับอดีตผู้ว่าการก็เชื่อจริงแล้วก็มีโปรไฟล์จริงมีการพูดคุยมีการนั่นจริง มีการพูดคุยสิเขาจะพูดคุยทางไลน์มากกว่าการพูดคุยทางโทรศัพท์เขาไม่ได้ให้ไว้นะครับท่านรองผู้การปรีดาก็ดูแลด้านงานสืบท่านสนใจคดีนี้นะครับเพราะมันเสียหายสูงด้วยนะครับ
ทีนี้การสืบสวนขยายผลต่อนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็มีความพยายามที่จะสืบสวนต่อนะครับ คือพยายามที่จะจับให้ได้ทั้งขบวนการนะครับ แล้วก็ทางตำรวจไซเบอร์เองก็มีการแจ้งเตือนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการ ชักชวนลงทุน อย่าหลงเชื่อนะครับ เกี่ยวกับการลงทุนลักษณะแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะการรู้จักคนที่ไม่รู้จักกันเลยเนี่ยผ่านบนโลกออนไลน์ เพราะถือว่ามีความเสี่ยงสูงมากนะครับ แล้วก็มีคำคมมาจากทางท่านผู้การไซเบอร์นะครับ รู้หน้าไม่รู้ใจ ยิ่งไม่รู้หน้ายิ่งหนักใจนะครับ โอ้โหคำนี้น่าน่าจะใช้ได้เหมือนกัน อืม
อืม